โอเคครับ ตอนนี้พ่อกำลังจะขึ้นไปรับถ้วยรางวัลครับ
จงวีรชาญ อันดับที่สาม หนูการการรักษา
นี่ครับได้อันดับสามครับ
อันดับที่สี่ ปกป้องวรรณศิลป์
มีห้าอันดับครับ
อันดับที่ห้า ตี ลือชัย ลือชัยราม ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณครูสุมาลีกำเนิดครูนี้เป็นผู้มอบครับ
นี่ครับ บรรยากาศในการรับถ้วยจะเป็นประมาณนี้ครับ
พี่ต้อยหันหน้ามาหน่อยพี่ต้อย เออ ผู้มอบก็หันหน้ามาแน่
นี่ครับ บรรยากาศในการรับจะเป็นประมาณนี้ครับ
ต่อไปห้าสิบ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้าปีหญิงนะครับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เตรียมตัวเลยนะครับ
นี่ โอเคครับ ก็รับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ก็กำลังเดินลงมาครับ โอเคครับ
ครับต่อไป